จะพาบอสพอเนี่ยไปออกโหนกระแส
อืม
ในเรือนจำเนี่ยฮะเป็นบอสผู้หญิงว่าจะเอา20 ล้านเดี๋ยวจะพาบอสพอเนี่ยไปออกโหนกระแส
อืม
ไป จัดการล้างภาพลักษณ์ไปฟอกขาวอะไรในโหนกระแสได้
ค่ะ
ก็มีคลิปอยู่เยอะนะฮะแต่ว่าลองฟังหน่อยนะฮะลองฟังสักคลิปหนึ่งกันแล้วกัน
ช่วยต่อสายให้ พี่พอได้มีโอกาสคุยกับพี่หนุ่มก่อนอะไรเงี้ยพอเป็นไปได้ไหม
โอ้ไม่ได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 ้เพราะว่า อย่างนี้ครับคือเขาอะครับก็ค่อนข้างจะระวังตัวคือถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาก็ไม่เลยเหมือนกันคือวันนี้ต้องบอกว่าเราเป็นเผือกร้อนนะครับพี่มันไม่มีใครต้องการเราหรอกครับพี่มันหนีกันหมดแล้วครับแต่ว่าอยากให้รู้ว่าโอเคอ่ะมีผมเนี่ยครับที่มายืนยันละหนึ่งดอกแกก็จะได้สบายใจว่าโอเคมันเป็นไปตามนี้นะวันนี้ เราไม่ได้ happy กับแผนนี้แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประชาชนทั้งประเทศนะครับฟังแค่ปากหนุ่มกรรชัยคนเดียวว่าถูกหรือผิดครับพี่ปันถ้าวันนี้หนุ่มกรรชัยบอกผิดคือผิดเลยครับพี่ปันผมพูดแค่นี้เลยครับเพราะว่ารายการเขาปั้นมากระแสดีมากแต่ถ้าตอนจบ happy ending ที่คุยกับพี่หนุ่มและเตรียมกันพี่หนุ่มจะบอกว่าผมก็ว่าคุณก็รับผิดชอบต่อสังคมดีนะถ้างั้นเราก็จะดูคุณแล้วกันว่าคุณจะปฏิบัติตัวยังไงเพราะฉะนั้นก็ทำธุรกิจออกมาแล้วก็ผู้เสียหายเยียวยาเขาช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นผมก็โอเคเลยนะจบ happy ending เลยครับอย่างนี้เห็นไหมฮะในเงื่อนไขเนี่ยผมบอกไปแล้วครับว่า20เพราะฉะนั้นพี่คุยกับต่อได้เลยครับ
20 ล้าน
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ยพี่ โหถ้า20น้องตอนนี้พี่เอาเงินออกมาไม่ได้เลย
อื
คือ
ม
เสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงที่
พอเป็นไปได้ไหม
โอ้ไม่ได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 ้เพราะว่า
คงจะมีใครสักคนหนึ่งใน 3 คนที่อัดเสียงเอาไว้
ค่ะ
อย่างนี้ครับคือ
นะ คือคนที่เขาอยู่
เขาอะครับก็
ด้วยกันเนี่ยนะอยู่ในห้องเดียวกันก็คือนักร้องหญิงคนนั้นนะครับ
ค่อนข้างจะระวังตัวคือถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาก็ไม่เลยเหมือนกันคือวันนี้ต้องบอกว่าเราเป็นเผือกร้อนนะครับพี่มันไม่มีใครต้องการเราหรอกครับพี่มันหนีกันหมดแล้วครับแต่ว่าอยากให้รู้ว่าโอเคอ่ะมีผมเนี่ยครับที่มายืนยันละหนึ่งดอกแกก็จะได้สบายใจว่าโอเคมันเป็นไปตามนี้นะวันนี้
กับบอสปันนะครับ แล้วก็ เขาคุยกันก่อน คุยกันลักษณะที่ว่าจะทำยังไงดีกับเรื่องราวของดิไอคอน อันนั้น ก่อนที่จะเป็นช่วงแบบโอ้โห พีคกันนะก่อนที่บอสพอ 14 ตุลาคมจะไปออกรายการโหนกระแส
เราไม่ได้ happy กับแผนนี้แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประชาชนทั้งประเทศนะครับฟังแค่ปากหนุ่มกรรชัยคนเดียวว่าถูกหรือผิดครับพี่ปัน
นะฮะ ทางนักร้องหญิงคนนี้ก็บอกว่าก็เนี่ยเดี๋ยวจะ ดำเนินการได้ก็ต้องเนี่ยคุยกับ ผู้ชายคนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็รู้แล้วเพราะว่าเขาออกมาแถลงข่าวแล้วคือคุณฟิล์มรัฐภูมิ
ถ้าวันนี้ หนุ่มกรรชัยบอกผิดคือผิดเลยครับพี่ปัน
ค่ะ
เขาสนิทมากเขาสามารถจะพาไปออกโหนกระแสได้แล้วเดี๋ยวเขาจะโอ้โหจัดการให้นะครับเหมือนกับสร้างภาพลักษณ์
ผมพูดแค่นี้เลยครับเพราะว่ารายการเขาปั้นมากระแสดีมากแต่ถ้าตอนจบ happy ending ที่คุยกับพี่หนุ่มและเตรียมกันพี่หนุ่มจะบอ
อืม
กลบกระแสข่าวอะไรพวกนั้น
กว่า ผมก็ว่าคุณก็รับผิดชอบต่อสังคมดีนะถ้างั้น
สุดท้ายเหมือนกับบอสปันเขาก็ไม่
เราก็จะดูคุณละกันว่าคุณจะปฏิบัติตัวยังไงเพราะฉะนั้นก็ทำธุรกิจออกมาแล้วก็ผู้เสียหายเยียวยาเขาช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นผมก็โอเคเลยนะจบ happy ending เลยครับอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ยังไม่ปักใจเชื่อยังไม่มั่นใจ บอกว่าขอคุยกับพี่หนุ่มกรรชัยได้ไหม นักร้องหญิงคนนี้ก็บอกโอ้โห ลำบากนะถ้าจะคุยกับเนี่ยน้องชายคนสนิทเขาก็แล้วกัน
ในเงื่อนไขเนี่ยผมบอกไปแล้วครับว่า 20 เพราะฉะนั้นพี่คุยกับต่อได้เลยครับ
ก็ต่อโทรศัพท์ไปหาคุณ
20 ล้าน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ฟิล์มรัฐภูมิแล้วก็เปิด speaker นะครับ
คือตัวเกมเนี่ยเขาจะ